ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับบึงกาฬ
หมดระยะจ้า
บ่าวโบบ่าวแจ๊บ และก็บ่าวน้อยนะฮะตอนนี้เดินทางมาที่ จังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นจังหวัดที่ติดแม่น้ำโขง เออ โอ้ เบิ่งบ่าวแจ๊บก่อนจกเงินบ่เนี่ย
บ่กำลังสิหาคำตอบเพิ่นครับ
เบิ่งหน้าอยู่ในคลิปอยู่เลยเนี่ย
เอ้าเบิ่งอยู่บ่เอาอีกแล้
เบิ่งอยู่ติดตามอยู่ติดตามอยู่
วจากกันอีกแล้วเนี่ย
เออติดตามอยู่ติดตามอยู่
มาพอ เอฟซี เอาท่เนี่ยโอ้ตาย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 
เออมันก็เห็นนะ ติดตามติดตามติดตาม
สีขามไปสีขามไปฟังนั่น
บ้า
โอ
สิครับ
้
สิมาทายมิตร
นี่กันนี่
สะพาน
อยู่ไหนอยู่อยู่ไหนอยู่ไหน
กันที่เราเนี่ย
สะพาน
สองคน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มิตรภาพไทยลาว
โอ้ตั้งใจมากเลยนะเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
วัดบึงกาฬ
อ้าว
ติดตามอยู่ติดตามอยู่
มันอยู่บ่มื้อนี้
บ่ทันได้อยู่
มาท่านใดอยู่
เออจักหน่อยพุ่นละ
โอ้
เอาคิวแรกมาเลยท่าน
เดี๋ยวไปส่งหน้าด่านเลยเด้อ
เอาไปส่งเลยท่าน
อ๋อเนี่ยเนี่ยคิวเพิ่นพอดี
คิวเพิ่นบ่อ๋อ ซื้อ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 คิวจะได้บ่
ฮะ ได้
แปรงแปรงล้างหน้าก่อน
ที่ เอฟ ซี
ไปล้างหน้าก่อน เอฟ ซี อีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขาเอารถไปถ่ายทางหน้าด้วยกันเด้อ
จังม่วงเนี่ยจังม่วงเลยเนี่ย
แปดโมงจ้ะ
จังม่วงล่ะแปดโมงพอดีตอนนี้อยู่ที่บึงกาฬเนี่ยบ่าวแจ๊บนี่
อยู่ที่บึงกาฬ
สิพาคุณข่าวไปฟังนั่น
ยังพันล่างหนาเลยเป็น
ไปล้างหน้าซะก่อน
ล่างหนา
ทาเลือดทาเลือด
เอากระเป๋าไปใส่รถ
อ่าฮอดแล้วฮอดมาแบบปลอดภัยแล้วตอนนี้เนาะ
ได้กระเป๋า
อันนี้จะเป็นรถ
ฝากฝาก
มาจากบึงกาฬมาตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนนี่จนฮอดบึงกาฬแล้ว อุดมสมบูรณ์เนาะบึงกาฬนี่เนาะ
ครับครับ
ถ้าบ่มีถนนดีๆเนี่ยมันบ้านข่อยเลยเด้อ แต่พอกันเลยเนาะ อ้าวนี่น้ำใจคนไทยพี่น้องเลยนะมาแล้วก็ทักทายเนี่ย
อ่า
เห็นแล้วบ่น้ำใจคนไทย
ครับผม
มาแล้วทักทายมื้อนี้สิไปพิสูจน์ฟังลาวแม่นบ่
ไปพิสูจน์
สิไปพิสูจน์หยัง
พิสูจน์ว่าเขมรมันมาลักซื้อน้ำมันบ่
เอ้า
อ่า เขมรเขมรมันว่ามันแบนน้ำมันไทย
พอสั้นบ่
เดี๋ยวสิไปตอนหำมันดิ
พอสั้นบ่
ถามมันมาลักซื้อฝั่งลาวนี่ไปตอนหำมันเลยสิทายประจานเลยว่าเขมรมาลักซื้อน้ำมันฝั่งลาว น้ำมันฝั่งลาวซึ่งนำเข้าจากไทยกับของไทยคือเก่า
โอ
มัน้สิไปลักซื้อมาม่าปลากระป๋องบ่
ว่าสั้น
เออสิไปสูตร สิไปสูตรสิไป ไปไปเขาเคินว่าไปหยังก็
ไปยังก็
ไปซ่อมเบิง
ไปซ่อมเบิง
เออถ้าหากว่ามันลักมันลักซื้อฝั่งลาวก็แสดงว่ามันยังใส่ของไทย
โอ้ คุณ ฟังแล้วเปล่าฟังแล้วเปล่า
นี่นะพี่น้องตอนนี้อยู่
เอาเอาถ่ายคลิปกับ เอฟ ซี นะถ่ายรูปกับ เอฟ ซี นะ
เอฟซี
อ้ายถ่ายรูปหน่อยเด้อผมอยากถ่ายรูปเจ้าเนี่ยดีใจหลายมี
ครับครับ
เอฟ ซี อยู่ที่
โอ้ดีใจดีใจ
เอฟซีจังจังหวัดบึงกาฬ
อยู่ที่ บึงกาฬ อ้าวฮอดแล้วบึงกาฬนะตอนนี้
ติดตาม
อ่า
เดี๋ยวพอกันอยู่ที่
ครับผมขอบคุณหลายๆครับครับผม
หน้าด้านกันแล้วกันเนาะ ตอนมากเราจะพอกัน
นี่นะนี่นะครับพี่น้องคือ อันนี้คือเขาเขาต้องบอกไว้เนี่ยว่านี่คือจังหวัดที่น้อยที่สุดของเมืองไทย
ว่า ห่วย
จังหวัดที่น้อยที่สุดแต่ว่าเจริญอ่ะ
โอ้โห
เจริญพัฒนาเบิ่งเอาพี่น้อง
ไม่
มอง
จังหวัดที่น้อยที่สุดแต่ว่าเจริญพัฒนาแบบหู
น้อยที่สุดสาครเด้
มองข้ามโค้งไปกะ กะเห็นฝั่งลาวเลยเนาะ
ย่างไปบ่กี่บ่กี่กิโลนี่ฮอดฝั่งโขงฮอดฝั่งลาวแล้ว
เขาสิไปใช้ต่อวะทีนี่
ฝั่งลาว
ฝั่งลาว
แม่นความหมายฝั่งลาวย่างเอา
สิย่างไปนี่บ่ ไม่ เอาไปแต่เมื่อยแท้
<laughs> เออ
ไปห้องน้ำกันมาได้บ่เดี๋ยวเขาไปนั่งไปนั่งสามล้อเนาะ
ไปไป ไปไปล้างหน้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางสามล้อนะครับพี่น้อง
ไป ไปบ่จะไป
ไป
ไปไปยัง
เฮ้ยแปรงฟันบ่นี่
เป็นฟังเลยเนาะ
แปรงฟันก็เดินทางบ่จะลงจากรถแล้วว่าสิไปแปรงฟันมาได้นี่
อันล่างหลังก่อนพี่น้อง
ไปมา
ทำความสะอาดเนาะ
ถ้าแปรงฟันแล้วนี่
ครับครับครับเอาเลยเอาเลย
เอาใส่ให้แน่ทัน แค่ปากสิเหม็นเนาะ
ปากซีเมนต์
โอ้ขึ้นหลายเอาแปรงไปเนี่ย
ฮะ เอาใส่ไปเลยจัง
โอ้ ป้าอย่างลายเลยพี่น้องเอ้ยนะพูนะบอจับให้ควาย เอาแปรงฟันกันเด้อบอจับเด้อ
แต่งองค์ทรงเครื่องหมดจัน
อ่าแต่องค์ทรงเครื่องลงจาก รถแล้วก็ ทาแป้งทาหยังซะก่อนเนาะ
ก่อนสิเดินทางต่อ
ก่อนจะเดินทางแปรงฟันกับเรียบร้อยแล้วไป
เพื่อให้ เอาไปเก็บอันนี้กัน
เอ้า
เฮ้ย
ยังนี่
มายังดูนี่
ล้างมือ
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 มาไปที่ทาผู้เดียวอยู่นี่นี่
ทายัง
ทาบ่หน่อยผู้เดียวนี่นี่
ทายังอ่ะ
เอาทาไปนี่นะ
กับมันไม่ทาที่บอกได้ไหมครับของเรา
เอาบ่
วะบ่ได้บ่ได้เข้าไปถ่ายตอนนั้น <laughs> นั่งบ่ มาทางนี้มาทางนี้เฮา พี่เด้
ไป
มาทุกคนมา เดินทางเลยพี่น้องโอ้ย นี่คือจังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดใหม่ล่าสุดของประเทศไทยนะครับทุกคน
โอ้โห
ถือถือว่า แม้จะเป็นจังหวัดใหม่เพิ่งก่อตั้งนะอาจจะไม่ถึงพระนครซาวปีนะบ่บ่โบเนาะ
ฮะ
บ่ทัน
แต่ก่อนก็จะเป็น
เมื่อก่อนอำเภอบึงกาฬ
ของจังหวัดหนองคายแต่ก่อน
นะครับผม
แม่นแต่ก่อนเป็นอำเภอ
จะติดกับ
จังหวัดแล้ว
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันจะเคยมาอำเภอบึงโขงหลงเนาะอำเภอเซกา ที่ที่ขึ้นอยู่กับหนองคาย
ตอนนี้เราจะเราจะนั่งรถตุ๊กตุ๊ก ไปใช้เบาหน่อย
ไป ชายแดน
ไปชายแดน
ชายแดน
ชายแดนไทยลาว
อ๋อไปโซเฟอร์
โซเฟอร์นี่
นี่โซเฟอร์มาจิฟ้าไปเนาะ
จะเดินทางฮะ
ไปเลยท่านผู้ชมตอนนี้บาวบัวกับบาวหน่อย
คือเป็นรถที่
นะฮะ
ที่จริงๆเรา
จากบกส
คุ้นเคยนะโบโบอยู่บ้านเฮาก็ลายอยู่รถ รถแบบนี้บ้านเฮาก็สีลาย แต่มามาชายแดนฝั่งนี้ก็จะมีรถแบบนี้คล้ายๆกันอยู่ กับแต่บ้าน
อ้าวว่าสั้นบ่
แมน
มากบ่
มากมาก
คิดฮอดบ้านบ่เห็นรถตุกๆนี่
ถือว่าคิดฮอดบ้าน
อ้าวคิดฮอดมันก็ทดแทนได้อยู่เด้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
จริงๆแล้วคิดฮอดกับมันเมื่อได้ง่ายๆนะบ้านเฮาเนาะบ่ต้องไปปิดด่านบ่ต้องยังเด้
โอ้โห
เวลา
นี่ออกมาก็จะเห็นถนนพี่น้องเอ้ยนะประเทศไทยไปไสกันแล้วแต่นะฮะถ้าเจ้าชนะประเทศไทยบ่าวบอกขอแนะนำว่าให้ไปพัฒนาตัวเองให้เจริญเท่าไทยซะก่อน
ครับ
จังหวัดที่น้อยที่สุดของประเทศไทยเบิ่งถนนจักเล่น เบิ่งเอาเลย
โอ้ ฝั่งนี้ก็สองเลยได้ทั้งในอีกได้สามหกมันแปดสิบเล่นหรือเปล่า
ตอนนี้บอแจ๊บก็กำลังจะ
เออ
เก็บภาพ ด้วยเช่นกันครับเป็นเป็นครั้งแรกนะบอแจ๊บที่มาบึงกาฬ
ตอนแรก คือคือ คือถ้าถ้าเฮาเฮาเฮาทายเฮาทายที่ผ่านมาน่ะ แม่นจังหวัดใหญ่
โอ้
แต่อันนี้มันจังหวัดน้อยที่สุดอ่ะจังหวัดที่เพิ่งเพิ่งเป็นจังหวัดอ่ะ
คือจังหวัดใหม่ที่สุดไม่ใช่เล็กสุดนะถ้าเล็กสุดน่าจะเป็นสมุทรสาคร
เออ
สมุทรสาครหรือสมุทรสงคราม
หมายถึงต่างจังหวัดอะนะหมายถึงต่างจังหวัดแบบ
อ่า หมายถึงพื้นที่นะ
แม่นต่าง
อาจจะเป็นทางตะวันตะวันออกตะวันออก
จังจังจังหวัดจังหวัด
อ่า
เฉียง
เกิดใหม่
ตะวันออก
เกิดใหม่
จังหวัด
เฉียงเหนือ
ใช่ใช่
เกิดใหม่
ตะวันภาคอีสานตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสาน
เออภาคอีสานบอกง่ายๆซะ
ใช่ใช่เออ
ภาคอีสานที่เราเคยมาเนี่ยนะคือน้อยที่สุดแล้วของจังหวัดอ่าบึงกาฬ แต่ว่าเบิ่งถนนหนทาง บอกเลยว่า
คืออยากจะบอกกันว่าพวกเราจะไปหน้าด่านกันเนาะพี่น้องนะบริคำไส้มันเนี่ยจะไปแขวงบริคำไส้นะฮะเป็นแขวงแขวงหนึ่งที่อยู่ทางภาคกลางของลาวนะ
ครับผม
นะตอนนี้ก็ถือว่าเบาหน่อยแล้วก็เบาแจ๊บนะเป็นเป็นครั้ง
ครั้งแรกเลย
เป็นครั้งแรกเลยนะพี่น้องเป็นคนลาวแต่บ่จักบ่เคยไปแขวงบริคำไส้
บอกเคยไป
ครับ
นะจะบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าอายบ่
อ่า ถามว่าอายบ่มัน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 ก็ต้องยอมรับให้มันได้เพราะว่าเราจนเราบ่มีเงินที่จะไปคือแผ่นดินลาวนี่บอกเลยบ่น้อยไปพักเพิ่งไปแค่สองแขวงแขวงจำปาสักกับแขวงสาละวัน แผ่นดินลาวนะ
โอ้
แล้วก็เวียงจันทน์เคยไปไปเทื่อหนึ่งเพราะว่า ไปเออเอ้ยไปสามเทื่อเวียงจันทน์เพราะว่า
ไปอย่างนี้เนี่ย
ทำวีซ่า
ไปเฮ็ดวีซ่า
แม่นวีซ่ามันต้องทำอยู่เวียงจันทน์
นะ
เอาละครับผม
อ่ะ แล้วก็สิ่งยังไงเห็นแล้วบ่แจ๊บเนาะคือถนนนะสิ่งที่เข้าไปนะ
ว้าว นี่ครับผมถนนจังหวัดบึงกาฬ บึงกาฬนะครับผมซึ่งเมื่อก่อนนั้นเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคายนะครับผม
ครับผม
อืม
แต่ตอนนี้กลายเป็นจังหวัด
กลายเป็นจังหวัดแล้วครับเพราะความเจริญนั่นเองบาโบ
ครับ
ก็คือการกระจายอำนาจการกระจายอำนาจนะ
อ๋อ โอ้ในการบริหาร
ในการบริหาร
งบประมาณแล้วก็
และก็ให้มันทั่วถึงให้พัฒนา
พัฒนาโอ้พี่น้อง
นี่สัญลักษณ์ของนี่เลยคือรถสามล้อตุ๊กๆนะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่
นะครับนี่
สามหนุ่มสามมุมวันนี้โอ้โห
อันนี้คืออันนี้ต่างจังหวัดเฮาถ้าเฮาถ้าเฮามีตึกสูงมาตั้งอยู่นี่ เขาจะแยกออกเลยนะว่าต่างจังหวัดกับกรุงเทพ
แมนแมน
แต่ว่า เป็นหยังเขาจะแยกออกว่าอันนี้คือต่างจังหวัดเพราะว่ายังบ่เห็นตึกสูงเนาะก็ต้องยอมรับว่าบ่เห็นอีหลีถ้าเห็นก็ว่าเห็นเนาะเขาเป็นคนที่แบบนำเสนอตรงไปตรงมาอยู่แล้วเนาะเนี่ยบึงกาฬเด็ดป้ายป้ายนครพนมบึงกาฬ อ่า
อืม
วันนี้เราจะไปข้ามเรือนะเพราะว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าแม่นบอกยังบ่แล้ว
วันนี้เรา ยังบ่ทันเปิดใส่บ่
ยังบ่ทันเปิดใส่ยังแบบว่าเก็บรายละเอียดอยู่ สะพานน่ะยกขึ้นแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ยังเก็บรายละเอียด
โอ้ โอ้
ที่ ต้องต้องต้องจัดการหลายๆอย่างเนาะ ยังบ่ทันเปิดให้บริการ
ไป จากรถจากรถตู้เขาเลี้ยวไปพอกันทีหน้าด่านกันแล้วกัน
โอเค
ครับผม
ด่านศุลกากรและบ่อแจ๊บ
เหรอถึงแล้วเหรอ
ด่านศุลกากร
โอ
บึงกาฬ
้
นี่ทางไปพรมแดนพี่น้องเอ้ยนะฮะคือจะเป็นช่องอ่าช่องผ่านแดนแบบธรรมชาตินะท่านผู้ชมครับ
โอ้ อ๋อ
ตอนนี้ผมจะมาฮอดเลยได้บ่แจ๊บ
ว้าวบาโบคือเฮาบ่ได้ข้ามในสะพานเหมือนที่เฮาไปสวรรณเขตเหมือนที่เฮาอ่าไปเวียงจันทน์เนาะ แม่นบ่
คือบ่คือบ่แจ๊บบ่คือนะอันนี้มันมีมายาวนานแล้ว
โอ
คือแท้บริมอ่าริมแม่น้ำโขงนะบ่แจ๊บจุดผ่านปอนอ่าผ่านแดนนี่คือเชื่อมต่อกันอันนี้ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
เขาเรียกเขาเขาเรียกว่าอันนี้ด่านด่านผ่อนปลน
ผ่อนปลน
ด่านผ่อนปรนอ่าเนี่ยเป็นความรู้อีกนะ
อ๋อ มันมันด่านประเพณีแบบนี้บ่
อ่ามันเป็นด่านน้อยเขาเรียกว่าด่านจุดเป็นจุดจุดจุด
ด่านศุลกากรบึงกาฬนี่
จุดผ่อนปลนมันมันไม่ใช่ด่านให้ญ่มันไม่ใช่
นี่เรามาถึงแล ว
โอ้
ด่านใหญ่อย่างอย่างเช่นพวกช่องเม็กจะเป็นด่านใหญ่
เอาถ้าเกิดเพิ่นเพิ่นเปิดไอ้สะพานมิตรภาพไอ้แห่งที่หานี่แล้ว ตรงนี้เพิ่นสิปิดบ่หรือว่าเปิดเหมือนเดิม
ก็ น่าน่าน่าจะน่าจะปิดนะน่าจะปิด
อ๋อนี่ครับแม่น้ำโขงทุกคนว้าวบาโบฮอดแล้วนั่นน่ะ
ว้าวหัวคนแล้ววะ ว่าจะขึ้นต้องตื่นเต้นเนี่ย
อู้นั่นน่ะ ห่วยผมเคยมาเถื่อเนาะ
โอ้โห
คนบ่เคยเห็นเนี่ย
อ่าดู
วันนี้มีตลาดนัดไทยลาวด้วยเด้อ
อ๋อ
ด้วยโอ้โห
อยู่ฝั่งใดครับ
อยู่ฝั่งไทยจ้ะ
ต้องอยู่ฝั่งไทยสิครับ
อยู่ฝั่งไทยจักม่วงเลยครับ
มันเริ่มมีแล้วอ่ะตอนนี้เลยแหละ
โอ้ไปยางรอจังหน่อยบ่
ตอนนี้เรียกว่าโอ้ มาหอดแล้วมาหอดแล้ว
อยู่อยู่ใกล้บ่ครับ
ไปแล้วเนาะมาหันพ่ได้บอกว่าสิพาไป
มาหอดแล้วมาหอดแล้ว
โอ้โอ้เป็นยังเป็นยังครับเถื่อเถื่อหนาขอพูดอะไรครับผม
อ๋อ ไอ้ลำหอดแล้วนะครับด่านนะโอ้ว่าจะ
ถึงแล้ว ว้าว
ใส่นัดไฟไว้แล้ววะหน่อย
ว้ายกระเป๋า
นัดไฟไว้แล้ว
เออ
อ๋อ วันนี้จะไปบุกบ้านสาวลาวก็เลยนัดยูทูบเบอร์ลาวไว้
ขับบริการเพิ่นเด้
เอาใจกันหมดแล้ววะ
อย่าลืมเด้
แคชได้ปะ โอนได้ปะ
เอาเงินสดมาโลด
เงินสด มาของสดแบบ
เอา วันนี้เนี่ยกระเป๋าสิเมื่อบ้านแล้ววันนี้
เอาละครับ กระกระเป๋าใบนี้ถือว่าเป็นกระเป๋าคู่ใจครับทุกคน
สิเมื่อบ้านแล้วสิเมื่อบ้านแล้ว หอบความฝันไปพลอยแม่เด้อเจ้า
นี่
นี่
โอ้โห
เอามาหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนะตอนนี้
นี่
ตอนนี้บ่าวโบ้บ่าวแจ๊บบ่าวน้อยมาถึงแล้วนะครับที่ด่านบึงกาฬ
มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว นู่นเลยป่ะโบด่าน
เดี๋ยวจะขับไปเบิ้งแม่น้ำโขงเนี่ย
ตรงหน้าด่านตรงนู้นนะ
ไปไปบ่าวแจ๊บไปเบิ้งแม่น้ำโขง
เห็นไหมดูดิไปดูสักหน่อยไปดู
อ
บ่าวน้อยนำสิ
ี
โอ้นี่จริงๆแล้วเป็นผู้นำพานะเนี่ยเนี่ยบ่าวน้อยเนี่ย
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพนะเนี่ย
เราจะไปดูแม่น้ำโขงกัน
โอ้โห โอ้น้ำไหลป่ะโบช่วงนี้น้ำไหลแห้ง
โอ้
นี่บอกเป็นว่าน้ำโขงสีปูนเนี่ยน้ำมูลสีครามเนี่ย นี่พี่น้องพี่น้อง
อันนี้เรามาถึงแล้วนะฮะ โอ้แม่น้ำโขง
นี่
ขึ้นสูงขนาดเลย
นี่ทุกคน โอ้ดิ
นี่เลยอันนี้เป็นด่านพรมแดนบึงบึงกาฬนะฮะ มาถึงแล้วบ่าวแจ๊บ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วโบถึงแล้ว
คือเราจะข้ามแบบเรือเนาะวันนี้ข้ามเรือโอ้โหเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งครับเดี๋ยวเราไปข้ามเรือกันพี่น้องครับ
ถ้าว่ายน้ำไปสิรอดอยู่บ่โบโบ
โอ้ยน้ำเชี่ยวแห้งขนาดนี้แล้ว
อ๋อนี่ฮะนี่นี่ครับผม คือ
ว้า
แม่นบ่เป็นไง
อ๋อเขามาส่งบอก
สวัสดีครับผมสวัสดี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 เด้อ
อ่าแล้วเวลาจะข่าวแล้วมาที่นี่ ยกไว้หมดพ่อใหญ่
คนแบกให้
เพิ่นจ่ายแล้วก็ให้มันแบกก็ต้องถือแล้ว
บอก
น้องขวัญใจแล้ว
เข้าใจแล้วเนาะ
ไป
น้องขวัญใจแล้ว
ตอนนี้เขาจะลงเรือแล้วครับพี่น้องครับจะขึ้นเรือน่าจะขึ้นเรือเพื่อจะข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่ง นะฮะ อันนี้คือ ด่านนะด่านที่เราจะข้ามไป
นี่นะครับ
ไปเบาหน่อยก็ยังแบบหายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆ
นะฮะ บ่าวน้อย
โอ้เฮือหวาดเสียวแท้
โอ้แม่น้ำ
โอ้โหนี่คือ อ่าปอเจ้าเองก็บ่เคยข้ามด่านอ่าที่เป็นด่านแบบว่าค่ายเนาะทุกคนเนาะ
ค่ะ ไป ไป
ครับเดินทางครับเดินทางครับเดินทาง <laughs> ฝั่งโน้นก็คือบุรีคำไซโอ้โหครั้งแรกของหมอแจ๊บเลยนี่ บุรีคำไซ <laughs> อาสิแตกต่าง
ถ้าอยู่กรุงเทพจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ
แตกต่างกับ
คนละสีเลยเนาะ
ด่านสวรรณเขตนะ
น้ำ
ไอ้
น้ำสีแดง
น้ำโขงสีปูน
น่าจะเป็นสี ขุ่นๆ
เพราะว่ามัน บ่คือได้น้ำไอ้
การสอมแซม สอมแซม
อ๋อขึ้นเรือแล้วครับทุกคน จะข้ามโขง
เต็มลำ
นี่ครับ โอเคพ่อกันอยู่ฝั่งนั้นทุกคนพ่อกันอยู่ฝั่งนั้น
อันนี้คือด่านบึงกาฬที่เขาลงมานะครับพี่น้องครับแล้วเขาจะลงเรือตรงนี้ ขึ้นเรือนะขึ้นเรือ โอ้โหมามาแล้วมาแล้วพุ่น มาแล้วพุ่น
ขึ้นเฮือแล้วเด้อขึ้นอีหลีเด้อบัดนี้เด้อ
ขึ้นอีเลียนแล้วขึ้นอีเลียน
ไปไปไป
สิเป็นสิตายก็ให้ตายอยู่เฮือนี่แหละ
อย่าไปว่าในนั้นมันต้อง โอ้โหเงาะลายขนาดเนาะ สายยูทูบมันต้องนี่แหละ
ชนกันวะเฮ้ยสิงอน จับกระเป๋าดิจับ
โอ้ นั่งครั้งแรกก็นั่งแบบนี้นะครับ
นั่นจะเป็นวิวเรือข้าม
จะนั่ง เรือแบบนี้นะ
ข้ามโขงแล้วพี่น้องครับจากด่านฝั่งไทยไปยังฝั่งลาวแขวงบริคำไซอีกฝั่งนั้น
นี่คือแม่น้ำโขงนะทุกคนเนาะ ถึงแล้วถึงแล้วครับถึงแล้วเนี่ย บริคำไซ เวลคอมบริคำไซ
ใช้เวลาในการข้ามเรือบ่โดนเด้ทุกท่านเลยนะฮะอันนี้คือเราจะข้ามมาที่แขวงบริคำไซแล้ว
นี่อันนี้ฝั่งลาวเนาะ บริคำไซตรงข้ามกับบึงกาฬ นี่ส่วนส่วนไลน์ตัวนี้จะจะจะมีเรือแบบนี้เนาะทุกคนจะมีรูปทรงแบบนี้
อันนี้บอกแจ๊บ
เรืออันนี้เป็นด่านเขมรนะพี่น้องด่านลาวกับด่านไทยได้พี่น้องเด้อ
โอ้ว่าสันบ่
เพราะด่านเขมรติดอยู่
สังเกตง่ายๆเลย ด่านด่านด่านไทยลาวจะบ่มีเกลือ
ผมไม่เกลือว่ะ
เขมรคนกินเกลือหลาย
ว่าไปสั้นๆ อันนี้หยอกหยอกทุกคนบอกหน่อยหยอก
ใช้ใช้ใช้หมองปั๊มบัตรบ่นั่ง
อันนี้ก็จะเป็นโป๊ะเรือฝั่งลาวนะท่านผู้ชมครับขามาจากด่านบึงกาฬแล้วจะขามาที่บริคำไซนะด่านอยู่ด้านบนนะ
ฮะ ใคร
อ้าวฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮอดแล้วเนี่ยคือด่านบริคำไซนะมาจากบึงกาฬบึงกาฬเด้ อู้ขามาจากฝั่งนู้นมาจากเขาขามานะฮะใช้เวลาบ่โดนเด้พี่น้องเอ้ยนะ
บ่โดนบ่โดน ไกลอยู่
อันนี้คือข้าวของที่ซื้อมาจากฝั่งไทย
เอ๊ะ เห็นยังล่ะ นี่ได้ป่ะ บ่เอา ลงไปไหม
พอจะแจ้งแล้วบ่
อาจารย์
แจ้งเอกสารแล้วบ่
ยังมาแล้วได้ขึ้นไปเพิ่งแจ้งพยังมันอีกเออมันต้อง
ขึ้นไปเที่ยวกันบ่ ไป
อันนี้เขาตรวจให้ซื้อ
อ่ะ
อันนี้คือยานพาหนะที่เราจะไปบ่
แม่น
โอ้ฝั่งไหนก็มีสามล้อฝั่งนี้ก็มีสามล้อคือกัน
โอ้ โอ้ยยังของมันวะนี่
โอ้
โอ้เป็นตัน
ไปสำรวจจะบ่เด้
สนี
บอกว่ามีรถมาอ้าย
ใส่บุใส่ข้างในไปยังนี่ใส่ให้มันพ้นจาก
นี่นะใส่ไปนี่
เนี่ยเออ
โอ้เราหอนมาแล้วก็ดี
ใส่นี่มันก็หล่น
ถือดีๆติ
ดีดีใจแห้งบ่ดีใจแห้งบ่
ของ แป้งสีฟันก็ซื้อมาตั้งเช้า
อ้าวพี่น้องเอ้ยนะนี่คือบรรยากาศของ อ่าฝั่งบริคำไซนะที่เฮาขามาจากบึงกาฬฝั่งนั้นจะเป็นบึงกาฬ อันนี้ชมหน้า ทีมงานของบ่าวแจ๊บและก็บ่าวน้อย โอ้ คือจังได้ไปบ้านตัวเองนะบ่าวแจ๊บเนาะ คือจังได้มาฮอดบ้านตัวเอง นะ อันนี้คือบรรยากาศนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบ่าวโบจะเข้าไปแจ้งเอกสารด้านบนนะฮะก็คืออ่าคลิปวิดีโอที่เป็นการเดินทางนะฮะจากบึงกาฬมาที่บริคำไซวันนี้ก็ถือว่า สำเร็จโดยสวัสดิภาพนะครับพี่น้องครับฝากติด
ถึงแค่นอกมาถึงแล้วเนาะ
เดี๋ยวมื้อนี้เขาจะไปไซกับฝากท่านผู้ชมติดตามเป็นกำลังใจกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวพอกันอยู่ที่ อยู่ที่มือในเมืองบ่เข้าไปในเมืองเนาะ
แม่นในเมือง
อ่า
ในเมืองเลยบ่ อันนี้ก็สัญลักษณ์
นี่นี่ครับอันนี้คือ รถป้ายสีเหลือง
เกียร์ไฟสีเหลือง
พ่อใหญ่มีคนซอยบ่ มีคนซอยยกบ่ มีคนซอยยกบ่
โอ้นี่ไปครับรถคันนี้ดอก
อ๋อเอาจะซอยยก
อืม นี่บ่ ไว้บ่พ่อใหญ่
เอาซอยแล้วเนี่ย
นี่คนคล่อง
อ่ะซอยพอยังแล้ว
ใจเนาะได้มาจาก ประเทศไทยเนาะพี่น้องเฮาก็
ส่วนหลายผลไม้เนาะพ่อใหญ่
ซอยกันยกกันเนาะ
เห็นบอกสังเกตว่าคนคนคน
ทุเรียน ทุเรียนโอ้
คนบ้านเฮาเขาเขาบ่ค่อยซอยกันเด้
มักทุเรียนเป็นบ่นี่
ไอ้บ่
ฮะ
คนบ้านเฮาเขาบ่ค่อยซอยกันเด้
โอ้เห็นกะเห็นกะ
ซอยกะลา
เบิ่งกันซื่อๆกันซอยกันแล้วโอ้ย ไปมาเพื่อเพิ่นพาใส่กัน
บริคำไซ
โอ้ มีอีกบ่
ขอบคุณ
โอ้ขอบใจหลายเป็นไง
ขอบใจหลายๆ
มาไป
โชคดีไม่ใช่พ่อใหญ่
ขอบใจขอบใจขอบใจ
โอ้
โดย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 
ยายขอบใจ
ขอบนี่ขอบใจหลายๆ
ไป
นี่เนาะ